รู้หรือไม่ไทยมีผู้เสียชีวิตจากอาวุธปืนมากที่สุดติดอันดับโลก และมีอาวุธปืนครอบครองมากที่สุดในอาเซียนจริงหรือติดตามได้จากต่วยรู้โลกรู้ครับ สวัสดีครับ ผมต่วยภคพงศ์อุดมกัลยารักษ์ครับ และนี่คือต่วยรู้โลกรู้ทาง MONONews ครับผู้ชมครับหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่เด็ก สิบสี่ นะครับยิงผู้เสียชีวิตในศูนย์การค้าสยามพารากอนเมื่อวันที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมาครับ สังคมเราก็กลับมาตั้งคำถามอีกครั้งหนึ่งครับว่าอาวุธปืนนั้นในสังคมไทยมันหาซื้อได้ง่ายขนาดนั้นจริงหรือ คุณผู้ชมครับ กรณีของเด็ก สิบสี่ ที่เกิดขึ้นนั้น ปรากฏว่าอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุนั้น เป็นอาวุธปืนที่เป็นอาวุธปืน บีบีกันดัดแปลงครับที่ซื้อจากเว็บไซต์ นั่นก็เป็นการบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าเราสามารถที่หาซื้ออาวุธปืนได้ง่าย แม้แต่เด็กอายุ สิบสี่ ปีก็สามารถหาซื้อได้ผ่านเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชันที่อยู่บนโลกออนไลน์นั่นเอง ทีนี้ครับสถิติที่น่าสนใจนั่นก็คือว่าประเทศไทยของเรานั้นนะครับคุณผู้ชมครับเป็นประเทศที่มีอาวุธปืนครอบครองมากน้อยขนาดไหนคำตอบก็คือติดอันดับอาเซียนเลยละครับ โดยอย่างเช่น Small Arms Survey ครับเขามีการสำรวจครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พบว่าประเทศไทยนะครับมีคนมีอาวุธปืนที่เป็นพลเรือนนะไม่นับทหารตำรวจเนี่ยนะสูงถึงกว่า สิบล้านสามแสนสี่หมื่นสองพัน กระบอกครับ และประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่ครอบครองอาวุธปืนสูงที่สุดในอาเซียนอีกด้วย ซึ่งแบ่งออกเป็นปืนที่มีทะเบียนครับอยู่ที่ประมาณ หก ล้านกว่ากระบอก ส่วนปืนไม่มีทะเบียนอยู่ที่ประมาณ สี่ ล้านกว่ากระบอกครับผม หรือถ้าเขาเปรียบเทียบนะครับก็คือคนร้อยคนครับจะมีอาวุธปืนในครอบครองถึง สิบห้า คนเลยครับ และในจำนวนปืนที่จดทะเบียนกว่า หก ล้านกระบอกนะครับเขาแบ่งออกเป็นปืนอาวุธสั้นครับอยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนกระบอก ส่วนอาวุธปืนสั้นยาวนั้นอยู่ที่ สองล้านสี่แสนกว่ากระบอกครับ นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมครับไทยเนี่ยติดอันดับประเทศที่มีอัตราการเสียชีวิตด้วยอาวุธปืนมากที่สุดในโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยนะครับ เพราะว่าทางด้านของ World Population Review ครับเขาก็รายงานครับว่า ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตจากอาวุธปืนนะครับ สองพันแปดร้อยสี่ คน แล้วก็มีอัตราการเสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับอาวุธปืนเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดเก้าหนึ่ง คนต่อประชากร หนึ่งแสน คนครับ แต่ว่า ห้า อันดับประเทศนะครับที่มีผู้เสียชีวิตจากอาวุธปืนครับ อันดับหนึ่งคือบราซิลครับอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด คน อันดับสองคือสหรัฐอเมริกาครับอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันสี่สิบ คน อันดับสามคือเม็กซิโกครับอยู่ที่ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบแปด คนส่วนอันดับสี่คืออินเดียครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบสอง คน และอันดับห้าคือโคลัมเบียครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน แม้ว่าเราดูสถิติของไทยนะครับว่ามีผู้เสียชีวิตนะครับจากอาวุธปืนในปีที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสี่ คน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยนะอยู่ในอันดับที่ สิบห้า ครับแต่ยังไม่ได้สูงสุดในอาเซียน เพราะประเทศที่สูงสุดในอาเซียน คือประเทศฟิลิปปินส์ครับอยู่ที่ เก้าพันแสองร้อยหกสิบแปด คนครับ ทีนี้ครับคุณผู้ชมเขาก็มีการไปสำรวจครับว่า แล้วคดีที่เกี่ยวข้องกับอาวุธปืนเนี่ยระหว่างปืนถูกกฎหมายปืนมีทะเบียนกับปืนไม่มีทะเบียนเนี่ยมันมากน้อยขนาดไหนระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับคดีตามความผิดตามพรบอาวุธปืนครับเกิดจากคดีที่อาวุธปืนมีทะเบียนอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสามสิบสี่ คดีครับ แต่ว่าปืนที่ไม่มีทะเบียนเนี่ยสูงถึงกว่า เก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหก คดีครับซึ่งดูแล้ว ตัวเลขก็จะเห็นได้นะครับว่าคดีที่เกิดจากพรบอาวุธปืนนั้นเกิดจากอาวุธปืนที่ไม่มีทะเบียนถึง สามในสี่ เลยทีเดียวนั่นหมายความว่าการสำรวจของหน่วยงานต่างๆนั้นอาจจะยังไม่ได้สำรวจดีพอครับเพราะจริงๆแล้วประเทศไทยอาจจะมีปืนที่ถูกกฎหมายก็คือมีทะเบียนและไม่ถูกกฎหมายมากกว่าที่เราคิดก็ว่าได้ครับ คุณผู้ชมครับแม้ว่าอาวุธปืนเนี่ยนะครับและก็การครอบครองอาวุธปืนในประเทศไทยนั้นจะมีกฎหมายกฎระเบียบที่ต้องมีการขออนุญาตและแม้แต่อาวุธปืนโดยเฉพาะอย่างเราๆท่านๆที่จะมีอาวุธปืนนั้นราคาปืนนั้นก็สูงกว่าราคาที่ข้าราชการทหารหรือตำรวจจะสามารถครอบครองได้เพราะถือว่าเป็นหน้าที่แล้วนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าคดีที่เกิดขึ้นจากอาวุธปืนนั้นก็ยังคงมีมากและผู้เสียชีวิตจากอาวุธปืนก็มีอยู่มากดังนั้นกรณีที่เกิดขึ้นนะครับกับกรณีเด็กสิบสี่ปีที่มีการยิงผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บที่สยามพารากอนก็ทำให้เกิดคำถามอีกครั้งหนึ่งครับว่าประเทศไทยเรานั้นปล่อยปละละเลยให้คนสามารถมีอาวุธปืนได้เป็นจำนวนมากและที่สำคัญสามารถก่อเหตุคดีอาชญากรรมได้ง่ายเกินไปหรือไม่โดยเฉพาะในกรณีที่เป็นเด็กและเยาวชนแบบนี้นะครับดังนั้นก็คงเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่มีกรณีแบบนี้และเราคงจะต้องหาทางออกครับว่าจะแก้ปัญหาเรื่องของการครอบครองอาวุธปืนและเหตุอาชญากรรมที่เกิดจากอาวุธปืนได้อย่างไรครับ และนี่คือสิ่งที่ต่วยรู้โลกรู้นำมาฝากคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามต่วยรู้โลกรู้แล้วก็คอนเทนต์ดีๆจาก MONONews ได้นะครับในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONONews ครับ